เอานี่พี่น้องเนี่ยสิมาซื้อนี่นำก็ยังเต้นๆอยู่กุ้ง โลละสี่ร้อย พี่น้องอาหารสดโอ้โหปลายังเป็นอยู่เลย ยังเงือบงับเงือบงับอยู่เนี่ย โอ้โหปลาปลา โอ้อันนี้ยังเป็นๆอยู่เลยเนี่ย เห็นรถวิ่ง เอออันนี้ อันนี้รถไฟฟ้า อันนี้สะพานเห็ดใหม่ปล่อยรถแลนแล้ว สองสันมันนี่ สวัสดีแล้วก็สบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุมทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพอกับพ่อบ้านลาวเลยพี่น้องเนาะช่องพ่อบ้านลาวแม่สาวไทย หลังจากห่างหายไปโดนเติบพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกันอีกแล้วเนาะพ่อบ้านลาวได้โอกาส จะมาเดินตลาดเขตบางกะปิเนาะพี่น้องก็เลยมาเห็นว่า บ่ได้มาประมาณสี่เดือนพี่น้อง ภายในสี่เดือนแถวนี้ ยังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อยังบ่มีสะพานแต่ว่าตอนนี้มีสะพานเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาเห็นโอ้เขาสร้างไว้ ขนาดนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ดูแล้วรถก็หลายหลายแทนคนก็พลุกพล่าน แห่งพี่น้องเอ้ยดูแต่ห้าสิพาคนมาเมือง คลองแสนแสบเนี่ยมาเมืองโต๊ะโค้งนี่นำนี่โค้งหัวเหี่ยวเห็นเนาะ พอนี่ รถไฟฟ้า อันนี้เห็นบ่พี่น้อง ไวแท้เนาะให้เฮาก็บ่ได้มานานถึงอ่ะนะ อ้าวๆแต่ถนนหนทางเขายังเฮ็ดกันอยู่เด้อแถวนี้เด้อ ไปไปให้พาเมืองหลายบอนหลายอย่างพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาแท่นี้เฮิงเฮิงพี่น้องดูสภาพด้วยจะไม่เมือง หมองคลองแสนแสบมันจะเปลี่ยนไปบ่เสมอ บ่ได้มาแท่นี้ก็ภายใน สี่ปีเลยมันได้ผ่านมาแท่นี้ จากเมื่อก่อนอีลุกคุกคลั่งแล้วรถไฟฟ้าแบบนี้บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย สมัยนี้มีรถไฟฟ้ารถหยังแล้ว ตึกอาคารขึ้นใหม่ก็มีเยอะรถพี่น้อง ไปน้องเมืองดอกไม้งามเลย หาแยกดัง อันนี้คือคลองแสนแสบพี่น้อง เหมือนเป็นเรือเนาะ อย่าง ว้าวรถไฟฟ้ามาแล้ว เห็นไหมมันตรงโค้งเขาจะแล่นช้าๆนะตรงโค้ง มันเป็นเหมือนกันเนาะสวนเนี่ย อันนี้เป็นยังเนี่ย เออ ส่วนนี้ก็คือ นี่นะแยกเขาเรียกว่า แยกลำสาลีหาแยกลำสาลีนี่ โอ้โห ยุคสมัยมันเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยของมันนั่นแหละ จากเมื่อก่อนมาบ่มีแล้วรถไฟฟ้าแบบ <laughs> มีแต่ถนนรถติดกันอื้อเลยท่าน นี่เป็นสวนเด็กเล่น อ่ะพี่น้องเนาะได้พาไปเดินตลาดสักหน่อยหนึ่งว่ามีหยังขายในตลาด นี่แหละความสวยงามของกรุงเทพพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้ไปถ่ายมีโอกาสไปถ่ายที่ อันนั้น แถวไปตั้งเดินแถวศรีนครินทร์ไปทางนี้เนาะ เขตนอกๆก็เริ่มเจริญขึ้นไปทีละหน่อยหน่อยแล้วคือเจริญไวอ่ะ ผ่านมาสามปี ได้ขนาดถ้าถนนแถวนี้แล้วยังแล้วนี่โอ้ย แห่งงามแต่ถนนหนทางนี่คันแล้วมันนี่นะ อีกฝากหนึ่งพี่น้องอันนี้คือ หน้าตลาดบางกะปิพี่น้อง เอาอยากเห็นรถวิ่ง เอออันนี้ อันนี้รถไฟฟ้า อันนี้สะพานเห็ดใหม่ปล่อยรถแล่นแล้ว สองสันมันนี่ ในชั้นล่างก็เห็ดถนนอย่างนี้ โอ้ ไป สองสันพุ่นได้พี่น้องเอ้ย ไปไปไป ผ่านแล้วมันเนี่ยโอ้คุณสีงามตาเนาะ นี่ละรถในกรุงเทพพี่น้องเมืองเอา แล้วสิไปซื้อกับเขาเออรถ รถแลนแล้ว อ่ะสิลงไปซื้อกับเขาเด้อพี่น้องเด้อไป ไปลงไปซื้อกับเขาเหมือนกัน วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะคนเดินตลาดนี้เขาสิมาเอานี่พี่น้องเนี่ยสิมาซื้อนี่นะ วันเสาร์สิพาคนไปเมืองปลาเนาะ คนละอย่างบางใหม่หลายหลายพี่น้องแถวนี้ หลายโอ้ยบักโม่ก็ถูกแตงโม ไปไปเมืองปลาก่อน อืมโอ้โห ว่าคนเดินหลายเดินเยอะตลาดบางกะปินี่ คนเดินนี่ไม่ต้องห่วง ผักมีซีซ้อมพี่น้องมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยโอ้โหปลาหมึก อาหารสุกอาหารอาหารดิบอาหารสด อยู่เขตนี้หมดเลย โอ้โหกุ้งปลานิล โอ้โห ถูกถูกว่าแพง ปลา ปลาปลาปลา ปลาลายกุ้ง โอ้โห ปลาปลาปลาพี่น้องเอ้ยสุดๆจริงๆอันนี้ ปู ปูก็มี โอ้โหปลา ปลายังดิ่นอยู่เด้พี่น้องเด้อท่านี้เด้อ เดี๋ยวซื้อไปให้เมียให้กินยังเนาะปลาเค็งปลาหมอก็มี ปลาโอ้โห ปลาทะเลมาอยู่ในบน มีปลาหมึกปลาทูมีหนังปลาทอมน้ำ โอ้โห กุ้งกุ้งก็ยังเต้นๆอยู่กุ้ง โลละสี่ร้อย อาหารสดๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห กุ้ง สี่บาทโอ้โห ปลาหมึกปลาหมึก มีครบหมดเลยพี่น้องนะ นี่ปลาปลาใหญ่เมียเนาะ นี่ โลหกสิบห้าเองเนี่ยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยหกสิบห้าเองโอ้โหปลายังเป็นอยู่เลย ยังเงือบงับเงือบงับอยู่นะ โอ้โหปลาปลา โอ้อันนี้ยังเป็นๆอยู่เลยเนี่ย ยังเป็นๆอยู่เลยโอ้โห ปลาจากทะเลมาอยู่ตรงนี้เราหมด เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ใบกัน โอ้อันนี้กุ้งแช่ปลาหมึกแห้งหมึกอย่าง ผักมีซีซ่อมอ่ะพี่น้องเอ้ย หลายหลายผักถูกอาหารสดอยู่ตลาดบางกะปินี่แหละ คนหลายนะเราซื้อของก่อน ไปอีกฝั่งพูนคนก็หลาย ทำไมตลาดที่เขาคนโบราณขนาดนี้เนาะ เอาเด้อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราสิไปซื้อกับข้าวไปเมียเฮ็ดกับข้าวเนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ประมาณลาวเนาะพี่น้องเนาะ เราจะไปไสไปเที่ยวไสอาซีมีให้เมืองอีกนี่ไก่พวกนี้พวกไก่ อ่าบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ